โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Palworld ก็นั่นเองนะครับผมมาทุกคน ตอนนี้เราเข้าสู่ EP ที่2แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาต่อกันเลยนะแต่ว่าสังเกตได้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะครับมันมีตัวลัคกี้เกิดข้างบนนะครับผมนี่แบบโอ้โหปวดสมองมากจะจับก็จับไม่ได้นะครับตอนนี้เลยยังสู้กันไม่ได้เนาะและเสียงมันโคตรดังอะทุกคนโอเคมาวันนี้นะครับเรามาทำ quest กันต่อเลยครั้งที่แล้วนะครับเรามาสร้างของไปเนาะเราก็อัพฐานไปเลยตอนนี้อยู่ที่เลเวล4นะครับภารกิจต่อไปนะครับเขาให้เราสร้างลานปลูกเบอร์รี่นะครับแล้วก็ส่ง Pal ไปทำงานที่ฐานเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาส่ง Pal ไปก่อนนะครับ1ตัวเอาเป็นน้องแกะแล้วกันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้ปลูกผักได้เดี๋ยวปลูกผักเข้ามาโอเคเราจะได้สร้างลานปลูกผักนะครับ มาเดี๋ยวลานปลูกผักเราอัพมาหรือยัง เดี๋ยวดูก่อนนะครับนี่ไงลานปลูกเบอร์รี่ ลานปลูกเบอร์รี่แล้วก็มันมีอะไรนะเมื่อกี้ เดี๋ยวแป๊บนึงดูก่อน แล้วก็ส่ง Pal ใช่ปะเหมือนจะครบเลยนะครับถ้าเราสร้างอันนี้โอเคครบ เดี๋ยวเรามาดูกันดูตรงอาหารนะครับของครบเลย เรามาทำฝั่งนี้แล้วกันนะครับทุกคน โอเคทำแถวนี้เลย ปึ๊บมา แต่ว่าตอนนี้น้องเขานอนหมดแล้วว่ะ เราต้องสร้างเองเหรอเนี่ย30 วินะครับยาวไปเลย เดี๋ยวผมถือโอกาสนี้นอนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าน้องเขาก็นอนไปหมดแล้ว มาตาเราบ้าง นอนเหมือนกัน โอเคตื่นกันแล้วไปทำงานกัน มา โอ้มีน้องตัวหนึ่งหิวข้าวครับวิ่งไปแล้ว ทำงานทำงาน แข่งขันแข่งขันโอเคเรียบร้อยมาเดี๋ยวเรามาดูตรง Pal Box นะครับว่าอัพเวลได้ยัง กด V นะครับโอเคอัพเป็นเลเวล5ได้แล้วนะครับ ตรงนี้เพิ่มอีก1ตัว ผมขอเพิ่มเป็นตัวนี้แล้วกันนะ เพราะว่าเรายังไม่มีตัวลดน้ำใช่ปะตัวนี้ลดน้ำได้ไหมเฮ้ยตัวนี้ลดน้ำได้นี่ ตัวนี้ลดน้ำได้เอาลงไปเลย เหลือแค่ตัวปลูกผักเหรอมาเดี๋ยวเราไปหาจับตัวที่สามารถปลูกผักได้ดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปตรงตัวนี้เลยตัว shiny นะครับหรือว่าตัว lucky นั่นเอง มาเก็บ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 เฮ้ยทุกคนผมเจอตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวดูก่อน ตอนนี้ผมมีตัวอะไรที่จะเอาไป ไฟกับตัวนี้ได้บ้างเนี่ย มันคือตัวอะไรวะ เลเวล20นะครับ เดี๋ยวลองดู โอเคหลอย เขาเรียกว่าหลอย ติดนี่ฮาเลยนะเอาจริง มาดิ มาดิมาดิ น้องไม่สู้เหรอ สู้ดิครับแต่ว่า เดี๋ยวลองดู ตีตี โหลดแบบลดน้อยมาก มาตีช่วยกัน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมว่าผมมาจับตัวนี้ดีกว่าป่ะตัวไฟเราก็ยังไม่มีนะครับ นี่แหละนี่แหละโดนแล้ว ต้องโดนแล้วแหละ โอเค โอเคจับมา เรียบร้อย มาเดี๋ยวผมเห็นตัว นี่ตัวนี้ ตัวน้ำแข็งนะครับเดี๋ยวเราจับไว้สัก 2-3 ตัวเนาะที่บ้านเรามีตัวหนึ่งแล้วนะครับ เฮ้ยไม่โดนเหรอโอเค เฟืองจริงๆเรียบร้อย มาเดี๋ยวเราอัพเป็น stamina นะครับช่วงนี้ stamina น้อยมากเดี๋ยวผมว่าผมจะไปเปิดเสานะครับเสานู้นนู้นนู้นเสาตรงนู้นเลยตรงที่มีควันเลยไปงั้นเราไปกันไปกับน้องแกะนี่แหละน้องแกะเราเวล10นะครับทุกคนเฮ้ยทุกคนตรงนี้มี Pal Ball ด้วยโอเคเก็บมา Pal Spear ข้างในดันนี้มีอะไรเนี่ย บอสเวล13นะครับ ถ้ำเชิงเขา โอ้โห น่ากลัวมาก ขนาดมอนข้างนอกเรายังตายเลย โอเคเรียบร้อย มาตอนนี้เราก็เปิดไป1 2 3 3เสานะครับ เดี๋ยวเรามาฝั่งนี้เนาะ มันจะมีบอสนะครับแถวนี้ที่เราเล่นไปในตัว demo นะมาสิมันจะเป็นยังไงกัน เฮ้ยได้ยินเสียง ไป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  มันมีตัวอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเอาตัวไฟมา มา โอเค ทุบไปทุบไป เรียบร้อยหนึ่ง ไป โอ้โหอาวุธเสียหาย เรียบร้อย มาอีกตัวหนึ่ง เอาขวานทุบก็ได้เอาขวานทุบก็ได้ เรียบร้อย อ่ะจับไปเลยเลือดน้อยพอดี เออ ไป เรียบร้อยครับมา เคลียร์ ตัวนี้ที่เราต้องการหรือเปล่าเนี่ยเราต้องการหรือเปล่าเนี่ย มันหาจับง่ายอยู่นะ โอเค ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับค่อยว่ากัน รอแจมดีกว่าปะ รอแจมดีกว่าทุกคน มา โจมตี โอเค ตีไปก่อนตีไปก่อน โดนชน โอเค มาเดี๋ยวลองเสี่ยงจับดูนะครับ เผื่อมันได้ ดอกที่2 57% เลยนะ ได้เหอะ เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวดูแมปแป๊บ บอสน่าจะอยู่แถวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองมาดูแถวนี้เนาะตัวนี้มีตัวอะไรตีกันอีกเนี่ย บอลเรามีเท่าไหร่ บอลเรามี4ลูกนะครับ โอ้โหใส่กันยับเลย เดี๋ยวเราลองปีนขึ้นตรงนี้ดูนะ ว่าเราจะไปได้หรือเปล่า โอเค ไปข้างล่างอย่าไปสนใจนะครับ โอเคตัวนี้มีรูปปั้นนะครับเก็บมาเลยไหนว่าบอสเราอยู่ไหน ปึ๊บกดตัว M ดูแมป น่าจะอยู่ฝั่งนู้น ไปริมแม่น้ำไปเลย ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า โอ้ตรงนี้มีสะพานด้วย โอ้โหภูมิประเทศแถวนี้เฮ้ยตรงนี้มีรูปปั้นอีกแล้ว มา เก็บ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 เดี๋ยวเราเอาไปอัพกันนะครับ รูปปั้นตัวนี้สามารถอัพเป็นตัวแท่น status ได้นะโอเคมาไปกันต่อบอสโผล่มาหรือยังเนี่ยนี่ไงบอส ชิลเลตแถวนี้มันมีเสาปะ ไม่มีเสาเลยเหรออยากได้เสาใกล้ๆจัง เผื่อตายนะครับจะได้ warp กลับมามีลิงด้วยลิงนี่คือเราต้องจับนะครับ เพราะว่าเราจะเอาไปเข้าบ้านเราเองตัวปลูกต้นไม้มันปลูกต้นไม้ได้หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจวะจะไปไหนล่ะ โอเค ใช้ขวานทุบไปก่อนนะครับกระบองเราพังเนาะ โอเคกิ้งไม่ได้ ทุบไป โอ้โหตายเลย อันนี้ก็แรงเกิน เก็บมาก่อน ปาไปเลย 100% โอเค มาเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องทองกันนะครับทุกคนเผื่อได้บอลเขียวกล่องทองปุ๊บได้บอลฟ้ามา3อัน โอเค ตรงนี้ มันว่าแถวนี้จะมีเสาหรือเปล่านี่ไงเสา เราจะไปเสานี้กันนะครับทุกคน ไปกันเลย เกมเหมือนข้างล่างจะมีอะไรบางอย่างนะครับสีฟ้า แต่ว่าเราไปอันนี้ก่อนดีกว่า กลับบ้านก่อนนะครับ บ้านเราอยู่ตรงนี้ โอเค ไปเลย กลับมาแล้ว ไหนมาดูสิเราจับตัวไหนมาได้บ้าง กดตัว F เราได้ตัวนี้มานะครับเอามาแทนเลย ปึ๊บแล้วก็ตัวไฟ เดี๋ยวเอาตัวนี้เข้ามา น่าจะปลูกผักได้โอเคปลูกผักได้นะครับ แล้วก็ ไอหมูตัวนี้เหมือนว่าจะตายไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เราได้มาจากกรง ตัดไม้ได้นะครับตัวนี้ เอามาแทนตัวนี้เลย ปึ๊บเดี๋ยวเราเอาไปสัก4ตัวนะครับเอาตัวน้ำแข็งไปด้วย เฮ้ยเราต้องเอาตัวไฟไปหรือเปล่า ตัวไฟไม่ค่อยมีนะครับท่านผู้ชมเอาธาตุมืดไปปะ ไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์อะไรนะครับแต่เอาไปด้วย โอเค แล้วก็ตัวไฟ ประมาณนี้ มาในส่วนต่อมานะครับเดี๋ยวผมขอทำเป็น โต๊ะซ่อมก่อนดีกว่าเนาะ ว่าตอนนี้เราอุปกรณ์พังหมดแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราซ่อมกันพังหมดแล้วเนี่ย ซ่อมแซมแล้วก็ขาดผ้า ไม่ยากนะครับ โอเคครับมา ซ่อมไปก่อนเลย ผมว่าเราควรนอนก่อนนะครับก่อนที่เราจะออกไปลุย โอเคตื่นเช้ามาแล้วนะครับทุกคน มาก่อนที่เราจะออกไปลุยนะครับเดี๋ยวผมขอดูความพร้อมในตัวก่อน โอเค level up เดี๋ยวเรา up เป็น stamina ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอ craft เป็น ธนูไฟโอเคธนูไฟก็น่าจะได้ใช้นะ มาเดี๋ยว craft มาก่อน ไม้40งั้นเหรอไม้40ตัดแป๊บ เฮ้ยทุกคนตอนนี้เหมือนมีนักผจญภัยมานะครับ ปึ๊บ เฮ้ยอันนี้พ่อค้านี่หว่า เดี๋ยวเราลองซื้อก่อน มีอะไรขายบ้างนะ โอ้โห ขายอะไรเนี่ย ของไม่ดีเลยมาเดี๋ยวเรา มาทำตรงนี้ก่อน ธนูไฟ โอเคครับมาหนึ่ง มีตัวอะไรมาช่วยเราบ้างเนี่ยโอเคมาน้อง ช่วยกัน โอเคธนูไฟเสร็จสิ้น แล้วก็คราฟเป็นลูกดอกนะครับ ได้10ลูกเนาะ ไม่เป็นไร น่าจะพออยู่นะครับ มาเรียบร้อย ไปเดี๋ยวเราตอนนี้ผมว่าเราพร้อมแล้วนะครับ กดตัว C เพื่อ fast travel มา fast มาตรงนี้เลย โอเค ธนูพร้อม ไป เดี๋ยวเราปีนขึ้นตรงนี้นะครับทุกคน ไป โดดขึ้นอีก มา เอาตัวไหนเอาไปไฟก่อนดี ตัวนี้ไม่น่าไหว เดี๋ยวตัวนี้ลองดู มา น่าจะช่วยเราได้นะครับแล้วก็ธาตุไฟนะ แล้วก็เปลี่ยนบอลไปด้วยเป็นบอลเขียว ยิงเปิดไปก่อน โอเค ไฟเผา โอเค อุ้ยโดน อุ้ย เราลืมคราฟโล่มานี่หว่า โอเคยิงไปก่อน สวย อุ้ยโดน ชอบแดดไม่ออกนะครับ โอเคยิงไป โอเคหลบได้ โอเค ยิงไปไกลๆ หวังว่าคงจะไม่ตายนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวน้องตาย อุ๊ยสวยละ ปลาสวนไม่ได้เปล่าเนี่ย โอเคปลาสวนได้ 100% โอ้โห เกือบตายทุกคน ดีแล้วเรามือไวนะครับปลาสวนไม่ทัน มา เฮ้ยเดี๋ยวเราขอกินข้าวก่อนนะครับ เกือบตายไหมล่ะ โอเค มาเราได้มาแล้วมันอยู่ในตัวเราใช่ไหม นี่ไง ปึ๊บ เรียบร้อย วิวอัพไป1เวลนะครับปึ๊บอัพไปเลย มาทุกคนเดี๋ยวผมขอจับนกสักตัวแล้วกันนะครับ นกนี่คือตัวแรงเหมือนกันนะนกเนี่ย นกอยู่ตรงนู้น โอเคโดน เอาตกแล้ว โอ้โห นี่เราจะตายนี่หว่า โอเค ทำไมมันปาไม่โดนเนี่ย เรียบร้อย ติดไหมไม่ติดอีก เอาดิ ติดยากติดเย็น โอ้โหไม่ติด ปลาอีก หมดแล้ว มาไม่เอาดีกว่า ถ้าใช้ลูกบอลเขียวก็เปลืองนะครับ มา เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวเราไป fast travel นะครับกลับบ้านเรากัน โอ้โหเราได้บอสมาแล้ว สุดยอดจริงๆ ปึ๊บ fast travel ไปเลย โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้าของบอส แบบชัดๆนะครับ อันแน่ สวยงาม เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะทุกคนเป็นไงเฟี้ยวปะมาเดี๋ยวเรามาเซลฟี่กันหน่อย ปึ๊บมานี่มานี่มานี่มาทางนี้ โคตรเฟี้ยว เดี๋ยวอาหารหมดเหรอ เราไม่ได้เติมอาหารแล้วเนี่ย โอเคเอาเห็ดเข้าไปแล้วก็เนื้อ มันกินเนื้อกันไหมเนี่ยพวกนี้ โอเคมันมีแค่นี้อ่ะไม่ค่อยมีอาหารนะครับในส่วนของตัวอันนะครับไม่รู้ว่า craft ได้หรือยังเดี๋ยวเรามาดูกันก่อน craft ได้อยู่ที่เลเวล13นะครับเมื่อกี้เราใช้หมดไปเลยนะครับมา เดี๋ยวเรา craft มาโอ้โหมันจะขาดไม้นะครับไม้นี่คือหายากมากงั้นผมขอฟาร์มไม้แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันเนาะเดี๋ยวเราไป craft บอลแล้วก็ไปหาเก็บเวลเราเวล13กันนะครับเดี๋ยวเราจะได้ craft อานของน้องบอสกันเนาะ ตัดไป โอเคเรียบร้อย ไป หิวกันใหญ่หิวกันใหญ่มาเดี๋ยวเรามา craft ว่าจะได้กี่ลูกนะครับ ปึ๊บ20ลูก ผลิตไปเลย เฮ้ยน้องชมพูมาช่วยแล้ว เดี๋ยว เรา craft ช่วยกันนะครับจะได้ไวๆเนาะ20ลูกแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวเราเอาไป เก็บเวลแถวนู้นกัน ในใจผมอยากจับเป็นเจ้ามิวปาก้านะครับอีกตัวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราไปหากันแถวนู้นผมเห็นบ่อยนะครับ เดี๋ยวเรา warp ไปเลย เดี๋ยวรอบอลแป๊บจะเสร็จแล้ว16ลูกโอเคแป๊บเดียวมา เดี๋ยวเรา warp กันเลยกด C นะครับผมเห็นบ่อยนะครับแถวนี้ ก็เห็นแล้วก็ จะมีอยู่แถวนี้เดี๋ยวเรา warp มา อยู่ตรงลานบ้านเก่าของเรานะครับ ตัวไฟเยอะเลย ตัวไฟนี้ก็มีประโยชน์นะครับเพราะว่าในอนาคตนะครับเราจะได้ทำเตาเผาเนาะ โอเคจะวิ่งหนีไปไหนเนี่ย มาให้จับซะดีๆ เปลี่ยนบอลแป๊บ ตี เดี๋ยวเราเอาตัวมาช่วยตี ถ้าบอสออกมาเดี๋ยวตายนะครับ โอเคลืมสั่งให้น้องโจมตีหรือเปล่าเนี่ย โอเคมา โอ้โหตายเลย โอเคเอาตัวนี้ก็ได้ เก็บไว้ก่อน ปั๊บ 70%ได้ไหม โอเคเรียบร้อย ข้างล่างมีไอ้ตัวม่วงอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยไอ้ตัวข้างหน้าเราก็ยังไม่จับนะครับเดี๋ยวเราไปจับเปิดเด็กกัน มา ตี โอเค มิวปาก้าไปไหนหมดเนี่ย มิวปาก้าตอนจะจับไม่เห็น โอเคเปิดเด็กไปอีกหนึ่งภารกิจตามหามิวปาก้านะครับไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะถ้าเจอก็จับนะครับไม่เจอก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอเปิดเด็กแป๊บ มันมีตัวไหนที่เรายังไม่จับบ้างโอ้โหก็เยอะอยู่นะ เราจับไปนิดเดียวเองทุกคน นี่ แต่ว่าไก่เราจับแล้วนะอย่าไปสนใจเลยเฮ้ย ไอตัวนี้เรายังไม่เก็บเหรอพลาดไปได้ไงเนี่ยปึ๊บ ได้ไปอีกหนึ่ง มันจะไม่เจอเลยทุกคนเดี๋ยววาร์ปไปตรง นี่เลย จุดเกิดของเรา ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีสิ่งแปลกปลอมเดี๋ยวเราลองวิ่งลงไปข้างล่างนะครับเผื่อมีตัวอะไรเฮ้ยตรงนี้มีของฟรี เก็บมาเดี๋ยววิ่งลงไปข้างล่างนะครับเผื่อมีตัว พืชเนาะตัวสีเขียวนี่ไง มันเกิดจริงๆด้วย แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะครับว่าบอสเราจะสู้ได้หรือเปล่าเนาะ มา เวลก็ไม่ได้เยอะด้วย ธนูหมด ใส่เลยแล้วกัน โอ้โหเวล17ดูท่าทีก่อน ถ้าสู้ไม่ได้ก็ถอย โอเค ดู ก็เจ็บอยู่นะบอสเราเจ็บมากเลย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แช่แข็งไปดิ มาโจมตีระยะไกลไป เผื่อจะได้เปรียบ อึ๊บ หลบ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  เก็บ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 เอาบอลเขียวมา เฮ้ยป่าไม่โดนเหรอ มา 60% ต้องติดแล้วแหละ ขอร้อง เรียบร้อย ได้มาแล้วมาเราได้มาแล้วนะครับถึงแม้เราจะไม่ได้เจ้า มิวปาก้าก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านแป๊บตอนนี้ก็มืดแล้ว เลือดก็น้อยนะครับทุกคนดูดิ ช้างนอนแมมมอสนอนนะโคตรน่ารักเลย แต่อย่าไปตีมันเชียว เดี๋ยวแตกมางั้นเรามาแท่นวาร์ปนะครับเดี๋ยวเราวาร์ปกลับบ้านกันไกล ไม่ฆ่าดีกว่า กลับบ้าน โอเค มา ฟื้นเลือดแป๊บ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเราก็ได้มาหลายตัวเนาะได้ทั้งบอสนะครับแล้วก็ไปได้ตัวพืชเมื่อกี้อีกนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใน EP หน้าว่าผมจะไปจับตัวอะไรหรือทำอะไรต่อไปนะครับรอติดตามชมกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนี่ทำอาหารโชว์ไปเลย เอาหมดแล้ว บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ